มีเบกมีเบกกระลองไงครับ สมองก็แกงสเมมือเก่ง it's got more time สวยสวย it's got more ใจระบาดเกิดสแกมมาสโก ไอ้สมองลองกองแกงมาน้องมาแนงมาประลองปองแปง อูสกีเม็ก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 กระลองไงงับ Because the score my go, S K, S K, the more time. ส่วนสายเบสิงคโปร์กัสกันมาโกโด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 สมาลองก็แกงอาไอกระลองไงงับ อูอีสานกกสักกกสักกกอีกบักกกสัก อาสมาโกกีสบลองก็แกงมานองมาแนงมับ อูสกีปิกูปิกูปิกูแอดกาบาหาไฮสกบูตีสกีอีสกีมาดองกระแดงรับสกีปูปีปูปีปูปีกระมองมองไม่งับสปองงชีเอเมดีใจในวันโบไทม์ สวยสวยกีสกมองกระมังสมลองกองแกงสกลองงองแงงอีเมอิสเกกุสเกในฟอร์มโบไทม์สกอมปองเปงกับปโกกับปโกกับปโกปยโกสเกสเกสกิปีกับปโกกับปเกตกับปะบลลสเกเมโกสเปสเกสกัมโบไทม์สุกูซิกูซิกูซิกูสปองกอง อูอาซิกูซิกูซิกูเอกิลาหาไฮสมาลองกองแกงอีเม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  อุ้ยมีมิกมีมิกมีมิกปะลองมองแมงมับ ปะลองมองแมงมับสเกเมฟรีอินเดอินไมอิพัมโบไทม์สวยสวยอิสกามาบูอาราบาดกาบาดาโฮ Iskamapo in the one more time. So ka idumagore magare gabo oh oh. Iskamapo is me in be apong pong pang suku si siku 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 making pang. ใครได้เข้าไปแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ โอ้ยเสียงดังโพดไม่ไหวเลย ไม่ไหวเลยครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะ อูอีซิกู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 ซิกะปะปะพาหาอีอีฮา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  บูซาปีกะมาปูกะมาปากะปะปะปูสกิเมกะเมอีเมอีเมอีมาโมไซ สวายไซซาและน้องกองแกงมาน้องมาแนงมา ยิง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  ยิงอะครับ ยิงอะครับ อีอีหยัง
ยิงอะครับ อีอีหยัง
ตรงนี้ละกันขอบวงละกัน ขอบวงละกัน
ขอบวงละกัน ขอบวงละกัน
โอ้ใครดีไลค์กูเนี่ย คนดีไลค์ผมขอไม่ให้หล่อขอไม่ให้รวยขอไม่ให้สวยนะครับขอให้ไม่มีแฟนนะครับ
ดีไลค์ผมขอไม่ให้หล่อขอไม่ให้รวยขอไม่ให้สวยนะครับขอให้ไม่มีแฟนนะครับ
ไอ้เหี้ยคนมึงลงไอ้สัตว์เอ้ย เหี้ยใครถึงก่อนวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยคนมึงลงไอ้สัตว์เอ้ย เหี้ยใครถึงก่อน
เราถึงก่อนครับ หาปืนก่อน อุ้ยแหลกจังวะ
อุ้ยแหลกจังวะ
โอ้แหลกโพด
โอ้แหลกโพด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ยมึงอย่ารีบดิเฮ้ยมึงอย่ารีบดิเฮ้ย มันใช่เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
มันใช่เหรอ
ได้มึงเร็วๆหน่อย โอ้โหไอ้โง่มึงโง่กันจังวะ ต้องตั้งค่าดรอปน้อยๆครับ
โอ้โหไอ้โง่
เกมจะได้ลื่นไหล
ตั้งค่าดรอปน้อยๆครับ เกมจะได้ลื่นไหล
ไม่เองห้าวชิบหาย เออ ดักครับ ภาพโคตรค้างไม่ไหวเลย
ภาพโคตรค้างไม่ไหวเลย
โง่อีดอกโง่ เอ้า เฮ้ย ค้างโพดค้างโพด ไม่เงย
ค้างโพดค้างโพด
ค้างชิบหายสัส ไม่ไหวเลยโคตรค้าง ก็ปรับก็ปรับดีแล้วนะ เอาภาพกากละกัน
ปรับดีแล้วนะ เอาภาพกากละกัน
โอ้เพื่อนจัดไปครับ แฮมสเตอร์เหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้สัส
จัดไปครับ
ลงหาแม่งหาพ้องมึงอ่ะ ไม่เป็นไรแล้วดับพี่มหาเทพก็สู้ได้อยู่แล้วแหละ แต่ภาพแม่งกากชิบหายแล้วแม่งก็แหลกชิบหายเลยไอ้เหี้ย โคตรแหลกเลยอะครับ เอาเอากดผิด โอ้เวน
แหลกเลยอะครับ เอากดผิด
เอ็ม สิบสี่ มันไม่มีของแต่งเลย เพื่อนมันก็ตายโง่ โอ้สวย เอ็ม แปดสอง บี
ตายโง่
เพื่อนแม่งล้มง่ายจังวะเฮ้ย
ล้มง่ายจังวะเฮ้ย
โอ้ไม่โดนเลยอ่ะ ไม่ไหวเลยไม่โดนเลยอ่ะ ไม่มันแหลกจังวะ ไม่ไหวเลยโคตรแหลกอ่ะ
ไม่ไหวเลยไม่โดนเลยอ่ะ แม่มันแหลกจังวะ ไม่ไหวเลยโคตรแหลกมาก
โอ้เกิน จี เอ็ม มึงก็ยิงไม่ให้กูโดนเลยเนาะกูขอสักนัดได้ไหมแม่งไม่โดนเลยจีเอ็ม
โอ้เกินเอฟมึงก็ยิงไม่ให้กูโดนเลยเนาะกูขอสักนัดได้ไหมแม่งไม่โดนเลย
เอ้ ยไม่ ได้ โอ้หัวร้อนว่ะคนดู แม่งโดนสักนัดก็ไม่ให้โดนให้กูแม่งโดนเข้าไปแค่ร้อยเดียว
หัวร้อนว่ะ
โอ้เหี้ย
โดนสักนัดก็ไม่โดน โดนเข้าไปเลย
ว้าวว้าว เออ
ว้าวว้าว
ที่แม่งกวนตีนชิบหายเลยสัส ดูดิโคตรแรงอ่ะคนดูดูดิ ดูดิภาพแม่งเพิ่งโหลดอ่ะ ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ
ดูดิโคตรแรงอ่ะคนดูดูดิ ดูดิภาพแม่งเพิ่งโหลดอ่ะ ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ
โอ้โอ้แหลกแหลก ไม่โดนเลยไอ้ยิดเป็ด
ไม่โดนเลยไอ้ เป็ด
กูไม่หัว หัวแตกมันจะฟักกู
ไม่หัว หัวแตกมันจะฟักกู
ฝั่งนู้นครับ สวยเพื่อนๆ
ฝั่งนู้นครับ สวยเพื่อนๆ
ฝากติดตามน้องพีสตรีมเกมด้วยนะครับ น้องพีอายุ น้องพีอายุ
ตามน้องผี
สิบขวบครับ
เกมด้วยนะครับ
น้องพีอายุสิบขวบครับ น้องพี่คนไหนไม่ได้เลย สมาลองแกงอีเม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  มาดิสัตว์มาดิ ใครอยากเห็นผมยิงหัวโชว์บ้าง แบบ ทุกเม็ด
ใครอยากเห็นผมยิงหัวโชว์บ้าง
เพื่อนสวย
แบบ
บุกครับบุกจังหวะนี้
บุกครับบุกจังหวะนี้
เฮ้ยโดนหัวแล้วอ่ะโดนหัว โอ้ไม่ไหวเลย
เฮ้ยโดนหัวแล้วอ่ะโดนหัว
โอ้ยภาพค้างโพดค้างโพดบางทีน่ะมันโดนหัวแล้วอ่ะบางทีมันก็ค้างโพดค้างโพดค้างโพดแบบมันโดนหัวแล้วอ่ะ
บางทีน่ะมันโดนหัวแล้วอ่ะบางทีมันก็ค้างโพดค้างโพดค้างโพดแบบมันโดนหัวแล้วอ่ะ
เจ็บแล้วไม่ไหวเลย ไม่ขนาดปั๊มมันโคตรค้างเลยเย็ดแม่ กูเย็ดแม่
ไม่ขนาดปั๊มมันโคตรค้างเลยเย็ดแม่ กูเย็ดแม่
ภาพโคตรกาก
โคตรกาก
บิดสักหนึ่งจุดห้าดูแล้วกัน
บิดสักหนึ่งจุดห้า
สวย ได้ไหมวะ ไม่ได้
สวย
บิด หนึ่งจุดหนึ่งจุดเก้า เป๊ะ
หนึ่งจุดเก้า เป๊ะ
ภาพกากปรับเอาเองนะ
ภาพกากปรับเอาเองนะ
เอ้า ไม่เย็นไหมเอ้ยเครื่องแม่งก็ค้างชิบหาย ไม่เย็นไหมเอ้ยเครื่องแม่งก็ค้างชิบหาย โอ้ยไม่ได้โชว์เลยอ่ะ เฮ้ยมันแหลกเกิน
โอ้ยไม่ได้โชว์เลยอ่ะ เฮ้ยมันแหลกเกิน
แม่งแหลกเกิน มาเอาจริงละ
เอาจริงอ่ะ
อาร์ติเกมาก็โกสเกมาโคตรเจ็บอ่ะมาดิ
อาร์ติเกมาก็โกสเกมาโคตรเจ็บอ่ะมาดิ
เอ้า เฮ้ยยิงจากไหนวะโอ้ไม่ไหวเลยยิงจากไหนวะ
เฮ้ยยิงจากไหนวะ โอ้ไม่ไหวเลย ยิงจากไหนวะ
แม่เอ้ย มันยิงมาจากไหนวะ ภาพกราบมันมองไม่เห็นอะ ภาพกราบมันมองไม่ค่อยเห็นนะครับ
มันยิงมาจากไหนวะภาพกลับ
มาเอาจริงแล้วเดี๋ยว เอส เคเอสงัดหำเลย
ภาพกลับมันมองไม่ค่อย
เดี๋ยว เอส เค เอส งัดหำเลย
มาเอาจริงแล้ว
เดี๋ยวแบบไฮไลท์แบบเด็ดๆ I s k I go psycho spam go space go
แบบไฮไลท์แบบเด็ดๆ I go psycho spam space go
ไม่ยิงจากไหนวะ
ไม่จริงๆแล้วอะ
อืม ไอสแกมเอ็กซ์ อู้มึงก็โพด
อู้มึงก็พูด
เบอร์สองไม่ทำอะไรเลยอ่ะ ดูดิเบอร์สองไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
ไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
อุตส่าห์ไฮไลท์โหดๆแล้ว
ดูดิเบอร์สองไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
อุตส่าห์แก้ในสแกนเกิลแบบนี้เนาะแบบที่คนดูอยากได้อ่ะ
อุตส่าห์แก้ในสแกนดูแบบนี้อ่ะแบบที่คนดูอยากได้อ่ะ
ภาพกากมากครับ แล้วก็แหลกมากๆด้วย นั่นเห็นไหมเข้าไม่ยังเข้าไม่ได้เลยไอ้เย็ดใหม่
แล้วก็แหลกมากๆด้วย นะเห็นไหมเข้าไม่เข้าไม่ได้เลยเย็ดใหม่
ไม่โดนสักนัดเลยแม่ย้อย
ไม่โดนสักนัดเลยแม่ย้อย
เอา เอ็ก เอ็ม เอ็ก ชุบแน่
เอา เอ็ก เอ็ม เอ สุดแน่
ควาย โคตรแหลก แหลกจริงจังนะเนี่ย
โคตรแหลก แหลกจริงจังนะเนี่ย
ตอนแม่งไม่สตรีมแม่งเสือกหรือ กูละเกียด ตอนแม่งสตรีมแม่งกากไอ้เหี้ยเอ้ย
กูเกลียด ตอนแรกสุดที่แม่ง
น็อกคีนเนอร์อยู่ไหนวะ โอ้
น้องคีนเนอร์อยู่ไหนวะ
ละ กูหวังว่ามันจะเร็วขึ้นหน่อย
ละ กูหวังว่ามันจะเร็วขึ้น
บักอีกแล้วไอ้เหี้ย
บักอีกแล้ว บักอีกแล้ว
โอ้แม่งก็ไม่เป็นหน้าจอนอนให้กูเนาะ
โอ้แม่งก็ไม่เป็นหน้าจอ นอนให้กูเนาะ
ควายแม่งรีแม่งหนักกว่าเดิมอีกสัตว์
รีแม่งหนักกว่าเดิมอีก
แอปกระโปง อ๋อมึงก็ไม่นอนนอนให้กูหน่อยเนาะ โอ้มึงก็เกิด
อ๋อมึงก็ไม่นอนนอนให้กูหน่อยเนาะ